ครับกราบสวัสดีชาว YouTube ทุกท่านเลยนะครับ โอเค ท่านก็มาอยู่กับผมในเกมมิวเถื่อนเช่นเคยนะครับ โอเคครับ ผมเพิ่งได้ลิงก์มาแจมๆ โอเคครับ ลิงก์นี้ผมรับประกันเลยล้านเปอร์เซ็นต์ครับ ไม่มีใครเคยเล่นแน่นอนครับ เพราะว่าจีนส่งมาโดยตรง ที่ไทยยังไม่มีนะจ๊ะ โอเค เราไปดูข้างในกันเลยครับว่ามันมีอะไรบ้าง เซิร์ฟนี้มันแจก แจกชุดนะครับ เซิร์ฟนี้ มีนักฆ่าด้วยนะจ๊ะ รับรอง ios
ฮะ ฮะ ที่หายใจ ถ้าไปอาบน้ำก็คือหูให้มัน
โอเคครับ แล้วก็ใส่อาวุธ อาวุธชั้นห้าเนี่ย เห็นเป็นชั้นห้าเนี่ยมัน ไม่ใช่ธรรมดานะครับตัวเนี้ย ดูครับ อาวุธชิ้นเดียวหมื่นหก
ได้เวลา
อย่างเฟี้ยวครับ อย่างเฟี้ยว วี ไอ พี จะน้อยหน่อยนะครับ วี ไอ พี หก เอง
หิวเขา
แต่มันเป็นเซิร์ฟที่พลังไม่เวอร์นะครับ โอเคครับ มันก็จะมีให้รับด้วยนะจ๊ะ อันนี้เป็นเพชรล็อก นะเยอะจัง เข้ามา โอ้โห มันกะให้เราให้เราเล่นเยอะๆ นี่น่าจะเป็นชุด
ไอ้ใจแทนตัวที่ของซื้อมา
ใช้ของจริง
ดูของครับ โคตรถูกไหม
อยู่
<laughs> ของถูกเวอร์
บ่
ไม่
<laughs> เออ ผมเห็นแล้วผมหนาวเลย มีอะไรแลกไหมเอ่ย ก็ปกติครับ
ไปใส่ละเป็น
อันนี้คืออะไรเนี่ย แลกดูเลย
ให้เอารถไป
อ๋อ เหมือน น่าจะเป็นเหมือนกัน
ไม่ใช่ไม่ใช่
โอเคครับ คร่าวๆเท่านี้ก่อนนะครับ โอเค เราก็จบเพียงเท่านี้ บ๊ายบายครับ